สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา สงนอก นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา ชั้นปีที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้ดิฉันจะมาอ่านนิทานเรื่อง เสียงอ่านจากหัวใจ เพื่อพัฒนาการอ่านเรื่อง ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน และพัฒนาการเขียนเรื่อง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นิทานเรื่องนี้เป็นผลงานในรายวิชา การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการอ่านและเขียน ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้รับชมนิทาน หนังสือนิทานเรื่องเสียงอ่านจากหัวใจ คำนำสารบัญ ปิ๊งหนูน้อยที่ช่างฝันและเต็มไปด้วยความสุขในทุกค่ำคืนที่ได้เอนกายข้างแม่เพื่อฟังนิทาน เรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและจินตนาการ ทำให้หัวใจดวงน้อยของปิ๊งพองโตและรู้สึกอบอุ่นอย่างที่สุด แต่ความสุขนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยความกังวล เมื่อปิ๊งต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเอง ทุกครั้งที่พยายามอ่านตัวอักษร ปิ๊งก็มักจะสะดุดและอ่านผิดไปเสียหมด จนเพื่อนๆแอบหัวเราะ ปิ๊งรู้สึกเสียใจและเริ่มอับอายในความสามารถของตัวเอง เขาคิดในใจด้วยความท้อแท้ว่า หรือเราจะไม่เหมาะสมกับการอ่านนะ เมื่อแม่หนูน้อยเห็นลูกน้อยซึมเศร้า ก็เข้ามากอดปลอบโยนอย่างอ่อนโยน การอ่านก็เหมือนการวิ่งนั่นแหละลูก แม่กระซิบ ต้องฝึกฝนบ่อยๆ ถึงจะเก่งได้ คำพูดนั้นจุดประกายความหวังเล็กๆในใจปิ๊ง ทำให้เขามีกำลังใจที่จะลองใหม่อีกครั้ง และเริ่มฝึกอ่านทีละน้อยวันละหน้า แม้บางครั้งที่อ่านผิดอีกครั้ง ความรู้สึกท้อแท้ก็กลับเข้ามาเยือน แต่คำพูดของแม่ก็ดังก้องอยู่ในใจ ผิดได้แต่อย่าหยุด มันเป็นเหมือนเสียงกระตุ้นที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อ ในคืนหนึ่ง ปิ๊งฝันว่าหนังสือทุกเล่มกลายเป็นเพื่อนที่ยิ้มให้และคอยให้กำลังใจ นั่นทำให้ปิ๊งเข้าใจว่าหนังสือไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นเขาจึงรวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดที่มี ลองอ่านออกเสียงให้เพื่อนๆฟัง แม้จะไม่ค่อยคล่องนัก แต่ความตั้งใจนั้นทำให้เพื่อนบางตัวที่เคยหัวเราะกลับมาตั้งใจฟังและปรบมือให้ ปิ๊งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เขาจึงหมั่นอ่านทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอน ไม่กี่สัปดาห์ผ่านไป ปิ๊งก็สามารถอ่านได้คล่องแคล่วและเข้าใจความหมายของเรื่องราวมากขึ้น เพื่อนๆของเขาต่างประหลาดใจในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และขอให้ปิ๊งเป็นคนเล่านิทานประจำกลุ่ม ปิ๊งยิ้มกว้างด้วยความเบิกบานและกล่าวว่า การอ่านทำให้เราได้ทั้งความรู้และความสุข ในค่ำคืนที่แสงจันทร์ส่องสว่าง ปิ๊งนั่งอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆ พร้อมกับหนังสือในมือ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทุกตัวที่กำลังตั้งใจฟังดังขึ้นรอบๆ เป็นเหมือนรางวัลอันล้ำค่าที่ทำให้ปิ๊งรู้สึกว่า การก้าวผ่านความกลัวและอุปสรรคในวันนั้นคุ้มค่ามากเพียงใด แบบฝึกหัดการอ่าน แบบฝึกหัดการเขียน แบบทดสอบการอ่าน แบบทดสอบการเขียน สาระการเรียนรู้ การอ่านจับใจความ และการเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ข้อมูลผู้จัดทำหนังสือนิทาน สรุปภาพรวมนะคะ สามารถนำนิทานเรื่องนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนได้หลายรูปแบบ เช่น การอ่านหรือการเล่าเรื่องประกอบภาพ การแสดงบทบาทสมมุติ เพื่อฝึกฝนการสื่อสารและปลูกฝังคุณธรรม รวมถึงใช้เป็นสื่อส่งเสริมจิตใจให้เด็กรู้ถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจและช่วยเหลือกันให้ทุกคนมีความสุข สามารถใช้สอนเด็กได้ให้เห็นคุณค่าของความดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีมิตรภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ